ます。浮かせてます。このセカンドボールは
ここは逃さないようにしたいところですよね。
ビエラ。マラドーナ、ここメッシ。これは積極的なチェック。ここは素早くマーク。ここは対応します。このボールに触ります。レフリー、笛は吹きません。裏へ出るか。
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แน่นอนสำหรับคลิปนี้เราเริ่มต้นรีวิวนักเตะแพ็คใหม่ด้วยคนนี้ครับ กัปตันที่ดุดันแข็งแกร่งผู้นำพาอาร์เซนอลสู่แชมป์ไร้พ่ายปาทริก เวียร่าครับ กับร่าง Epic Big Time ที่มาที่ไปวันที่ 25 เมษายนปี 2004 นะครับ แฟนบอลในยุคนี้อาจจะรู้จักปาทริก เวียร่าในนามผู้จัดการทีมสโมสรคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหรืออาจจะรู้จักเวียร่าผ่านโซเชียลมีเดียบ้าง แล้วก็อาจจะรู้จักจากในเกมบ้างนะครับใน PES ใน eFootball หรือในฟีฟ่าก็ตามนะครับผมหลายคนบอกว่าปาทริก เวียร่าเป็นหนึ่งในตำนานกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในยุคของเขาตีคู่มากับรอยคีนคู่แค้นตลอดกาลฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งในยุคนั้นก็เป็นปีศาจแดงแมนยูกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่แหละครับที่เป็น 2 ทีมเต็งที่แย่งแชมป์กันตลอดนะครับผมก็เป็นผู้นำของทั้ง 2 ฝั่งทั้งเวียร่าและก็รอยคีนนะครับปาทริก เวียร่าเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรการในฝรั่งเศสในปี 1994 นะครับก่อนจะมีโอกาสย้ายมาอยู่กับเอซีมิลานในกาโชซีเรียอาปี 1996 นะครับแต่ก็ลงเล่นให้กับมิลานไปได้แค่ 2 แมตช์นะครับก่อนจะไปเข้าตาอาร์เซนเวนเกอร์นะลุงเข้มในขณะนั้นนะครับแต่เวนเกอร์ตอนนั้นเนี่ยคุมทีมนาโกย่าแกมปัสอยู่นะครับแล้วก็ไปแอบปิ๊งเวียร่าในแมตช์อุ่นเครื่องที่ต้นสังกัดของตัวเองนะครับผมพบกับ AC มิลานนะครับแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยจีบกับเวียร่าว่าให้ย้ายมาอยู่กันที่อาร์เซนอลหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปอยู่อาร์เซนอลแล้วนะไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่าสินสอดตอนย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ย 3.5 ล้านปอนด์นะครับก่อนที่จะสร้างตำนานกับปืนใหญ่ในเวลาต่อมาเลเวล่าก็ได้มีโอกาสย้ายทีมมากมายนะครับทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสอินเตอร์มิลานและแขวนสตั๊ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่สำหรับ Epic Big Time ของเราในคลิปนี้ในวันนี้ในร่างนี้นะครับเป็นร่างของอาร์เซนอลนะครับผมเหตุการณ์ที่มาที่ไปเกิดขึ้นวันที่ 25 เมษายนปี 2004 นะครับซึ่งเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 34 นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนเวนเกอร์พาอาร์เซนอลบุกไปเยือนถิ่นไวท์ฮาร์ทเลนของท็อตแนมฮอสเปอร์ของมาตินโยในขณะนั้นนะครับแมตช์นี้สำคัญตรงที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการเพียงแค่อีก1คะแนนก็จะการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 13 ในฤดูกาลนั้นไปครองนะครับแต่ว่าก้างขวางคออย่างท็อตแนมฮอสเปอร์อลิตลอดกาลก็ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับอะไรจะมาคว้าแชมป์ในถิ่นของฉันได้ยังไงแต่สุดท้ายปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ทำได้นะครับบุกไปเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างสุดมัน2-2นะครับผม ซึ่งพระเอกของเราในคลิปนี้ปาติกเวล่าก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ เป็นประตูแรกในแมตช์นี้นะครับ คือเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยเล่นเป็นกลางรับนะครับ แต่ว่าดันขึ้นสูงไปแล้วเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยส่งบอลปาดเลียดเข้าไปในหน้ากรอบเขตโทษให้ปาติกเวล่าสไลด์ยิงประตูให้อาร์เซนอลขึ้นนำ1ประตูต่อ0นะครับ นี่เป็นที่มาว่าทำไมร่างนี้เป็น box to box นะครับ เพราะว่าจังหวะที่มาที่ไปเนี่ยคือทำประตูได้นะ ดันขึ้นไปในกรอบเขตโทษนะครับผมก็เลยเป็น box to box ไม่ใช่ destroyer ส่วนอีกลูกหนึ่งนะครับของอาร์เซนอลได้มาจากโรแบร์ตปิแลสก็เป็นปาติกเวล่านะครับจ่ายแอสซิสต์ให้ปิแลสด้วยซ้ำนะครับยิง1จ่าย1ในแมตช์นี้นะครับส่วนสเปอร์มาตีเสมอได้ในครึ่งหลังนะครับเป็นจังหวะยิงไกลของเจมี่แรดแนปสุดหล่อนะครับแล้วก็เป็นจุดโทษของโรบบี้คีนนะฮะจบเกมแมตช์นี้เสมอกันไป2-2นะครับอาร์เซนอลเก็บเพิ่มอีก1แต้มนะครับแต่ก็เพียงพอที่จะการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 13 ให้กับสโมสรนะเป็นลีกสูงสุดนะครับรู้หรือเปล่าครับว่าประวัติสั้นๆไม่กี่นาทีเนี่ยแต่ว่าเราทำกันหลายชั่วโมงเลยนะกว่าจะเสร็จโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องทำแล้วครับเพื่อให้เราเล่นนักเตะเวอร์ชั่นที่เป็นตำนานที่เราแขวนสตั๊ดไปแล้วในเกมนี้ได้อย่างมีอรรถรสนะครับอ่ะเรามาดูกันครับอดีตกองกลางตัวรับใน PES 2020-2021 นะหมายเลข1ของเกมเนี่ยอย่างปาติกเวล่านะครับพอมาเป็น eFootball แล้วเนี่ย Epic Player ร่างแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะยังเป็นหมายเลขหนึ่งในใจของใครหลายคนอยู่หรือเปล่าสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับสายเกมรับจ๋านะครับผมเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับร่างที่เราได้ชดเชยจาก PES 2021 มาให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเวล่าร่างนี้นะครับอัพตันแล้วรวมโบนัสได้ 100 เลยนะจ้าค่าพลังสวยด้วยนะครับค่าพลังตัน100อีก 1 คนนะครับกด auto นำทางไปก่อนนะจ๊ะกด auto นำทางเลยเราจะได้ overall rating ที่ 98 นะครับจับลงทีมรวมโบนัสก็จะเป็น 100 นะครับถ้าเกิดว่าเราลด dribbling ออก 1 หรือว่า dexterity ออก 1 นะครับเราก็จะสามารถเอา1 point ไปอัพค่าทีมได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งกด proceed นะครับแค่กดให้ดูเฉยๆนะครับผม เราต้องปรับนิดนึงฮะไม่นิดนะผมว่าเยอะเลยนะครับผมคิดว่าเวล่าเนี่ยต้องเป็นสายรับจ๋านะครับดูค่าพลังเกมรับอันนี้คือเรากด auto ยังไม่ได้ปรับนะครับ85 93 92 91 ถือว่าสีเขียวเข้ม 3 อันนะครับผมก็สวยในระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราเพิ่ม defending อีกนะครับผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ physical contact หรือว่าความแข็งแกร่งฮะ86 สีเขียวอ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปรับเพิ่มเป็น 90 สีเขียวเข้มนะครับถ้าไม่หนาไม่ใช่เวล่าตัวจริงเอาเด้ <laughs> อ่ะส่วนอันที่เราจะต้องลดนะครับมาดูที่ passing ก่อนนะครับ passing เนี่ยเยอะเกินไป7นะครับเยอะมากนะครับผมคือกด auto มันให้มา 7 เลยนะครับลดลงเลยฮะลดลงเหลือแค่1นะครับเวล่านี่เราไปอัดสายเกมรับไปเลยนะครับ passing เราไม่ใช่เป็นตัวสร้างสรรค์เกม เราไม่ต้องเป็นตัวแบบจ่ายบอลแม่นๆนะครับเอา point คืนมาครับแล้วก็ dribbling ก็เหลือ 1 ด้วยนะครับ passing เหลือ1นะครับ dribbling เหลือ1นะครับ dribbling ให้เหลือ 1 เพราะว่า tight possession จะได้เป็น 80 สีเขียวอ่อนนะครับจริงๆจะลดเป็น0มันทำได้ไหมได้แต่มันไม่ลงตัวเดี๋ยวค่าพลังมันจะไม่ตัน100นะครับ dexterity เนี่ยลดให้หมดเลย เราจะอัพสายรับจ๋าเลยนะครับผมคือถึงแม้ว่าจะเป็น box to box แต่ว่าเราจะอัพสายรับจ๋าเลยนะครับ dexterity ออกให้หมดเลยนะครับเราได้ point มาทั้งหมดนะครับคุณเอาไปเพิ่ม 1 ก่อนเลย ไปเพิ่ม defending นะครับจาก 12 นะครับเพิ่มเข้าไปแล้วต้องการมากกว่านี้อีกนะครับผมของเดิมรับ 12 defending 12 มันยังไม่จุใจนะครับเพิ่มเข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกนะครับผมใส่เข้าไปเป็น 14 นะครับผมนี่ แต่ว่า defensive awareness เนี่ยทำยังไงมันก็ไม่ถึง 90 สีเขียวเข้มนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ตัน100นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ defending เป็น 14 นะฮะ 87 95 94 93 นะครับ เกมรับเพิ่มขึ้นอีกพอสมควรเลยนะครับ ส่วน point ที่เหลือ 8 point นะครับ ให้ไปเพิ่ม aerial strength นะครับ อากาศยานมันก็จะไปเพิ่มเรื่องของความหนาความแข็งแกร่ง physical contact ด้วยนะครับ ใส่เป็น 8 เลยครับ นี่ฮะ physical contact เป็น 90 นะฮะ เป็นสีเขียวเข้มเป็นอีกสเกลหนึ่งเลยนะครับ จากสีเขียวอ่อนนะครับ เราจะได้เวล่านั้นหนาเวอร์ชั่นหนาๆนะครับ แต่เราจะเสียไปในเรื่องของพวก passing dribbling นะครับผมไม่เป็นไรฮะ คือเราต้องการเกมรับจ๋าๆจากเวียร่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นร่าง box to box นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ overall rating เนี่ยเราจะได้ที่ 97 นะครับ จากเดิมถ้าเกิดเรากด auto มันจะได้ 98 จับลงทีมเป็น 100 แต่แบบนี้จับลงทีมก็ได้ 100 เช่นกันนะครับ ลดอย่างอื่นได้หรือเปล่า lower body strength อะไรพวกนี้ลดได้หรือเปล่า ลดได้แต่มันจะไปกระทบอย่างอื่นด้วยมันจะไม่ลงตัวนะครับ ผมคิดว่าเอาประมาณนี้แหละนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับผมเสมอว่าผมเป็นเพียงแค่แนวทางในการอัพนะครับ บางคนอาจจะมีลูกเล่นอาจจะมี ความคิดเห็นที่อยากจะอัพแบบนู้นอยากจะอัพแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถอัพได้หลากหลายนะครับ ผมเวล่าเนี่ยแบกค่าทีมได้ แล้วก็สามารถประยุกต์ได้หลายแนวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดถ้าจะรับจ๋าจริงๆนะครับผมอัพแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทุกคนได้ 100 เหมือนเดิมนะครับ ยืน CMF DMF 100 เหมือนกันนะครับผม Box to Box แสดงผลที่ทั้ง CMF และ DMF นะครับเวลาร่างนี้อายุ 27 ปี สูง 192 เท้าหลักคือเท้าขวาเป็น Big Time 25 เมษายน ปี 2004 อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ Playing Style เป็น Box to Box นะครับ ตอนที่เราอัพเนี่ยเราเอา Dexterity นะครับ เกมรุกออกหมดเลยนะครับ เห็นไหมแล้วเกมรุกเราจะเหลือ 69 สีแดงดีแล้วล่ะครับ จะได้ไม่ต้องเติมเยอะนะครับผมส่วน Dribbling เราใส่ไป1 point นะครับทำให้ Time Possession ยังอยู่ที่ 80 สีเขียวอ่อนนะครับ Passing เราก็ใส่ 1 นะครับ ใส่กันกันให้ตัน100นะ <laughs> จบสกอร์น้อยไม่ต้องสนใจครับ Heading 82 นะครับ มาดูเกมรับนะครับ Defensive Awareness เนี่ย 87 นะครับผมอันนี้เพิ่มมาแล้วนะฮะ เราทำมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ตัน100นะ เดี๋ยวมันจะไม่ลงตัวนะครับ Tackling การเข้าปะทะบอล 95 ความดุดัน 94 นี่เสียดายน่าจะสัก 90 ปลายๆนะครับ Defensive Engagement 93 สวยๆเลยนะครับ speed ก็ไม่ได้ช้านะ 83 speed ต้น 73 นะครับ Kicking Power ยิงแรง 77 นะครับ จัมป์77 จริงๆ ภาคเก่าเนี่ยคือเวลายิงแรงมากนะครับ ความแข็งแกร่งความหนานี่ 90 นะ เราได้เป็น 90 นะครับ ถ้าอัพตามนี้นะครับผมความอึด stamina 90 เช่นกันนะครับ สกิลก็pattern เดิมนะครับ มี cut behind turn สกิลครองบอลมือหนึ่งสกิล long range shooting first time shot สกิลยิง 2 สกิลนะครับ มีสกิลแทงทะลุช่อง through passing นะครับ outside curler ยิงปั่นก้อยจ่ายปั่นก้อยนะครับ สกิลเกมรับมี man marking interception sliding tackle captaincy fighting spirit นะครับ ไม่มีสกิล blocker นะครับผมโอเค ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็สวยๆแล้วนะครับสำหรับปาติกเวลาเราอัพสายรับจ๋ากับร่าง box to box นะครับ เชื่อหรือเปล่าครับ ผมลง stream ไปตั้งแต่4โมงครึ่งนะ4โมงเย็นครึ่งนะครับผมตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่เนี่ยน่าจะเสร็จประมาณสัก4ทุ่มนะก่อน4ทุ่มนะครับโอ้ใช้เวลานี่คือ 5-6 ชั่วโมงอะทุกคนคลิปเดียว มันไม่ใช่ง่ายๆนะ คือผมก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ ให้มัน ครบทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติเรื่องของการอัพค่าพลังก็ต้องไปพินิจพิเคราะห์แล้วก็เรื่องของการเล่นด้วยนะครับว่ามันจะดีจะไหมจะเก่งไหมจะอย่าแบบรีวิวแบบไม่อวยเอาตามความจริงเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนิดหนึ่งด้วยนะครับทุกคนสำหรับเวียร่าเนี่ยอย่างที่ผมอัพให้ดูนะฮะผมจะอัพแบบสายรับจ๋านะครับถ้าเกิดใครอัพสายอื่นอัพเป็นสาย box to box ขึ้นสุดลงสุดก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือผมอัพแบบ box to box ที่เป็นสายเกมรับแล้วก็คุณจะสังเกตเห็นว่า offensive awareness นะครับเกมรุกเนี่ยผมอัพจนเหลือสีแดงเลยนะฮะปกติบางคนจะชอบแบบอัพเพิ่มขึ้นให้มันเป็นสีเปลี่ยนสีแบบสีสเกลนะครับจะได้ค่าพลังเก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับ dexterity นะครับเกมรุกเนี่ยผมอัพแบบผมไม่ใส่เลยนะครับทำให้เราลดมาเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับดีแล้วครับมันจะได้ไม่ต้องเติมเกมรุกบ่อยนะครับเพราะว่านี่เป็นสไตล์ box to box นะครับผมแล้วเราก็ไปเพิ่มพวก defending นะครับเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับให้หนาเป็น 90 เลยนะครับบางคนอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของความหนาแต่ผมคิดว่าเวล่าต้องหนาไว้ก่อนครับคือตัวใหญ่ๆแบบนี้เวลาเบียดเวลาอะไรนี่คือสำคัญเลยนะครับตอนอัพเป็น eFootball 2022 แรกๆเนี่ยผมก็ต่อสัญญาปาทริกเวล่าร่างที่ได้ชดเชยจาก PES 2021 มานะครับร่างนั้นก็เป็น Box to Box เหมือนกันนะครับร่างทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เล่นอยู่พักหนึ่งประมาณสัก 2 เดือนเนาะต่อสัญญาครั้งหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะมีตัวพวก Player of the Week Feature Player ตัวรับพวกคาเซมิโร่พวกโรดี้ออกมานะครับผมก็ไม่ได้ต่อสัญญาเวล่าต่อนะครับแต่ก็ยังจำได้ว่าเวล่า Box to Box ร่างที่ได้ชดเชยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมความรู้สึกของผมเนี่ยคือร่าง Box to Box เนี่ยถ้าเทียบกับร่าง Destroyer เกม PES ภาคเก่าเนี่ยคือแน่นอนครับ Destroyer เนี่ยมันมีความดุดันนะครับผมการเข้าบอลมันมีความว่องไวรวดเร็วนะครับเข้าหาบอลไวเข้าหาตัวที่ได้บอลไวนะครับรู้สึกนะรู้สึกแต่ว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกของเราเองนะครับว่าเฮ้ยแม่งโคตรโดดดันเลยนะฮะร่าง Destroyer นี่คือที่สุดของเกมรับแล้วนะครับDMF สายเกมรับจ๋าปาติกเวล่าครองหมายเลข1มาตั้งแต่PES 2020-2021 แล้วนะครับใครเคยเล่นเกมภาคเก่านี่รู้ดีผมจัดอันดับทีไรเนี่ยเวล่าติดเสมอเลยนะครับทำให้มันยังไม่ลืมภาพเก่านะครับสำหรับเวล่าร่าง Destroyer นะครับแต่ว่าร่างนี้ถ้าเทียบกับ gameplay เกมภาคเก่าผมพยายามลืมนะผมพยายามลืม gameplay ภาค PES ไปนะครับผมถ้าเทียบกับ Destroyer ตัวอื่นนะครับที่เป็นสายเกมรับเนี่ยมันแทบจะ มีน้อยนะที่เป็นเกมรับจ๋า DMF แล้ว Destroyer นะครับแล้วแหมหนาด้วยแข็งแกร่งด้วยเกมรับดีๆการเข้าปะทะบอลดีๆแล้วสาย Destroyer DMF เนี่ยมันน้อยนะค่าพลังสูงๆมันน้อยนะครับวันนี้โดนเมสซี่เสียบ <laughs> เรียกใบแดงทำให้ถ้าเรานึกถึง DMF สาย Destroyer ในเกม eFootball ในภาค eFootball นะครับผมมันก็มีไหมมันก็มีแต่น้อยนะตัวเก่งๆก็เท่าที่นึกออกก็จะเป็นพวก d c a l i z e อะไรพวกนี้นะครับผมแต่มันก็ยังไม่สุดเท่าเวล่าร่าง Destroyer ในเกมภาคเก่านะครับอันนั้นเราตัดไปเพราะว่าเวล่าร่าง Destroyer มันยังไม่มานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเวล่า Box to Box นะครับถ้าเทียบกับเวล่า Box to Box อันเก่าที่ได้ชดเชยจาก PES 2021 ค่าพลังต่างกันเยอะเลยทุกคน ค่าพลังสูงกว่ากันเยอะเลยนะครับร่างนี้สูงกว่าหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเกมรับต่างๆ การเข้าปะทะบอลอะไรต่างๆอ่ะดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยให้ดูคร่าวๆนะครับผมแต่ร่างตัว box to box ที่ได้ชดเชยเนี่ยบางอย่างก็ดีกว่าเรื่องของการจบสกอร์นะยิงแรงกว่านะครับยิงลูกโค้งดีกว่ามันจำเป็นหรือเปล่าล่ะสายรับอ่ะ ดูดิดูสีแดงดิ heading ดุดันมากกว่านะครับเกมรับดีกว่า อันนี้คือค่าพลังพื้นฐานถ้าเกิดว่ากด auto นำทางนะ ยังดีกว่าเลยนะครับแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมอัพแบบสายเกมรับด้วยนะครับยิ่งรับจ๋าขึ้นไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับร่างชดเชยจาก PES 2021 ที่เป็นตัว Legendary Box to Box ร่างฝรั่งเศสนะครับตัวใหม่ตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับในฐานข้อมูล Database มันยังมีเวียร่าที่เป็นร่าง Destroyer ที่ยังไม่ออกมานะครับบางคนอาจจะยังแบบชั่งใจรออันนั้นอยู่หรือเปล่านะครับผมก็คงอีกพักใหญ่อะถ้ามาจริงๆก็คงอีกพักใหญ่อะครับผมเพราะว่าอาร์เซนอลเพิ่งมาไปแล้วอาร์เซนอลยังไม่มีพวกเปอร์ตีนะครับแล้วก็โซแคมเบลใช่ปะแล้วลุงเบิร์กอีกอะแก๊งนั้นคงต้องมาก่อนถ้าเกิดอาร์เซนอลมานะครับแล้วคิดดูว่าเวล่าร่างนั้นจะมาเมื่อไหร่อะมันไม่มีใครตอบได้ครับผมคือถ้าเกิดคุณมีกำลังทรัพย์นะมีกำลังใจอยากจะเปิดตามล่าร่างนี้ก่อนก็แล้วแต่ครับผมอันนี้ตัดสินใจเองเลยนะครับผมไม่สามารถแบบชี้นำอะไรตรงนั้นได้นะครับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็มาดูความสามารถในเกมแล้วกันคือถ้าเป็น box to box ร่างนี้ความรู้สึกผมนะคือ ผมพอใจมากนะครับ คือถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ Destroyer นะครับ แต่ Box to Box ถ้าเกิดเนี่ยถ้ามันอัพแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่มีความรู้สึกว่าอัพแบบนี้เนี่ยดูการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ไม่ค่อยเติมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น Box to Box ก็ตามนะครับ แต่เนื่องจาก Offensive Awareness เนี่ยเกมรุกของเราเราอัพไปเป็นสีแดงเลยนะครับผม Dexterity อย่าไปอัพเลยนะให้เป็นสีแดงแบบนี้เลยเนี่ยผมว่าเขาเติมน้อยมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าจังหวะบอลไม่ลอยขึ้นสูงจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยเติมนะครับเขาจะยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ ยืนคอยสกัดบอลคอยดักบอลแต่มันก็ไม่ใช่ยืนนิ่งเหมือนพวก anchorman สายปักหลักอะไรพวกนั้นนะคือมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะ แบบไม่ค่อยแบบออกซ้ายออกขวาอย่างเวียร่าใน box box อย่างน้อยๆมันก็มีวิ่งเติมขึ้นไปบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ออกซ้ายออกขวานิดหน่อยนะมีบ้างนะครับแต่ข้อดีคือเวลาเกมรับเนี่ยก็รับสุดด้วยนะครับลงไปในกรอบเขตโทษบ้างในบางครั้งด้วยนะครับผมสังเกตเห็นนะครับอันนี้จังหวะยิงสิครับตูมพยายามลองยิงไกลนะครับอีกทีหนึ่งดิชนโคนเสาเพราะว่าภาพจำของเราในเวียร่า PES 2021-2020 เนี่ยเขายิงไกลได้ดีด้วยนะครับfinishing ดีอะไรดีนะครับแต่อย่างที่บอกร่างนี้ finishing น้อยนะครับเอาเมื่อกี้ใคร warp หายไป <laughs> มีผีหลอกด้วยเมื่อกี้ ร่างนี้ finishing น้อยนะครับยิงลูกโค้งน้อยนะยิงตรงกรอบน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลืมภาพจำของเวียร่าที่ยิงไกลได้ดีนะครับผมไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องถ้าจังหวะไม่เข้าตาจนจริงๆไม่ต้องฝืนยิงก็ได้ครับเวล่าตัวนี้อาจจะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับตัวเก่านะตัวเก่าอาจจะยิงดีกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับเราจะเน้นสายเกมรับจ๋านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการยิงไกลอะไรพวกนั้นผมคิดว่าเราอาจจะมองข้ามไปนิดนึงก็ได้เรามองข้ามช็อตไปก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้อัพสายนั้นนะครับดูอีกทีนึงได้ ยิงหลายลูกมากนะครับ แต่ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ในคลิปนี้ไม่มีเวล่ายิงเข้าเลยนะบอกก่อน <laughs> พยายามยิงเยอะมากนะครับ แต่ยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับ อย่างที่บอกไป finishing น้อยกว่าร่าง Legendary ที่ได้ชดเชยจาก PES 2021 แต่ว่าเราได้มาลับๆจ่านะทุกคน เรื่องของการเข้าปะทะบอลนะครับ การเบียดการกระแทก การจิ้มบอล การเข้าสกัดบอลนะครับ หรือว่าเรื่องของการวิ่งบดอะวิ่งแบบบี้บอลอะไรพวกนี้นะครับทำได้ดีนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการคุมโซนนิ่งของเราด้วยนะครับเนี่ยผมจะบังคับ 2 ตัวพร้อมกันนะคือใช้อีกตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งประคองจังหวะไว้นะครับคอยดักทางไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ CB นะฮะไม่ใช่ตัวรับนะครับคอยวิ่งไล่บอลอาจจะเป็นพวก CMF ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเวล่านี่แหละนะ อย่าเอา CB มาวิ่งไล่บอลนะครับความพอใจในการเล่นเกมรับของผมก็พอใจมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเข้าบอลดีหนักหน่วงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครกดพวก shoulder charge เก่งๆนะครับตัวอย่างเวล่านี่คือเข้ากระแทกคือสะโคตรสะใจอ่ะยิ่งตัวหนาๆแบบนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับตูมเข้าไปนี่ยิงยังไงเท่าไหร่ไม่เข้านะครับเรื่องการยิงผมว่าตัดทิ้งไปเลยฮะ <laughs> ผมยิงไม่เข้าสักลูก แต่เราได้เวล่าที่เป็นสายรับจริงๆนะครับไม่ใช่สายรับสาย spy แบบ007นะคือสายเกมรับนะรอเรือไม่ใช่รอลิงนะครับผมเราได้ตัวเวล่าตัวนี้มาผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับทีนี้บางคนก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าแล้วเทียบกับพวกโรดี้คาซิมิโลผมมองว่า เปรียบเทียบกันลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวล่าเนี่ยเป็น box to box นะครับสายวิ่งขึ้นหน้าแล้วก็สายวิ่งลงล่างนะครับแต่พวกโรดี้คาซิมิโลเนี่ยมันจะเป็นพวกสาย anchorman ไงสายปักหลักอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นเนี่ยเขายืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับยืนตำแหน่งจ๋าๆอยู่แล้วนะผมว่าเทียบกันยากนะเทียบกันยากนะครับเพราะว่าสไตล์คนละสไตล์กันนะครับถ้าเวล่าเป็น anchorman ผมก็คิดว่าเอามาเทียบกันได้นะครับแต่เนื่องจาก มันอาจจะคนละสไตล์กันด้วยแต่ถ้าดูกันแค่ค่าพลังนะครับแล้วก็ทักษะการเล่นถ้าเอาที่เกมรับอย่างเดียวไม่ดูการยืนตำแหน่งนะครับผมว่าเวล่าสุดเหมือนกันนะคือผมว่าดีเวล่าดีกว่าโรดี้กับคาเซมิโร่อันนี้ส่วนตัวนะถ้าไม่ดูที่การยืนตำแหน่งนะครับดูที่เรื่องของการเข้าบอลดุดันการ tackle อะไรพวกนี้นะครับผมว่าเวล่าสุดนะครับตันร้อยต้องสุดอยู่แล้วนะแล้วก็ค่าพลังข้างในเกมรับยิ่งเราอัพสายเกมรับแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าสุดนะครับไอเรื่องตัดประเด็นเรื่องของการยืนตำแหน่งไปนะฮะผมว่าเรื่องของค่าพลังสเกลแล้วก็พวกเกมรับอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ผมว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับผมมันแค่เรื่องของสไตล์ box to box แค่นั้นนะครับที่บางคนอาจจะยังกังวลอยู่นะครับว่าหลุดตำแหน่งหรือเปล่าเติมขึ้นบนเยอะหรือเปล่านะครับตูมเข้าไป <laughs> ยิงไม่เข้าหรอกครับ <laughs> บอกเลยยิงไม่เข้าสักลูกแต่ผมคิดว่าไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับเราไม่อัพ dexterity เลยนะครับแล้วก็อัพสายเกมรับจ๋าๆแบบนี้อัพ defending เยอะๆแบบนี้เนี่ยยืนต่ำพอสมควรนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่แบบนิ่งเท่า พวกสาย Anchorman นะครับแต่แค่นี้ผมว่า box to box แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมรับแบบนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามบางคนก็อาจจะยังลังเลอยู่นะครับว่าจะรอ Destroyer ดีไหมนะฮะ Destroyer ก็ไม่ได้แบบยืนนิ่งนะ Destroyer ก็ยืนพรวดพราดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวตัดเกมตัวทำลายเกมอ่ะโอเค Destroyer มันได้ movement มันได้แบบจังหวะการเข้าบอลที่ รุนแรงปะทะหนักหน่วงนะครับถึงบอลไวเข้าถึงตัวไวอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้ายืนตำแหน่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะยืนตำแหน่ง Destroyer มันก็หลุดตำแหน่งอยู่แล้วเหมือนกันนะครับมันไม่ได้นิ่งเหมือน Anchorman คือใน gameplay ภาคนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะเอา DMF สายยืนตำแหน่งดีๆจ๋าๆเลยคุณต้องไปหา Anchorman ไปเลยนะครับคุณอย่าไปมองสไตล์อื่นนะโดยเฉพาะ Box to Box นะครับเปรียบเทียบกันลำบากถ้าเกิดเทียบกันที่การยืนตำแหน่งนะครับขอลองอีกทีนึงแด้ตูมเข้าไปโอ้ยยิงไม่เข้าครับบอกแล้ว แต่บางคนอาจจะยิงเข้านะแต่ผมคลิปนี้นะยิงไม่เข้าสักลูกนะ <laughs> บรรจงสุดๆปั้นสุดๆตูมเข้าไปที่เท้าซ้าย แต่ยิงรุนแรงครับขอลองอีกลูกหนึ่งเด้ ตั้งป้อมแล้วตูมเข้าไปโอ้ยประตูเหนียวด้วยแหละมั้ง <laughs> เซฟไม่ได้ครับผมชอบช็อตนี้มากครับตูมเข้าไปกระแทกให้ฟาวตั้งใจฟาวครับอันนี้จังหวะ shoulder charge ใส่แฮร์รี่เคนอย่างสะใจโดนใบเหลืองไปด้วยนะครับ โอ้มันต้องแบบนี้ฮะเวล่าตัวจริงต้องแบบนี้ฮะใส่หนาๆไปเลย ดู replay ทีนึงครับช็อตนี้กระแทกข้างหลังแบบนี้ให้จุกไปเด้ <laughs> ไอ้จุกไอ้จุก สายรับจ๋ามันต้องแบบนี้นะครับแต่ก็อย่าไปเข้าเล่นพรวดพลาดอะไรมากนะครับเพียงว่าจังหวะการเล่นของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ gameplay ของผมเนี่ยถ้าส่วนตัวผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกด shoulder charge เลยครับผมจะเน้นเรื่องของการคุมโซนตำแหน่งการยืนตำแหน่งการดักบอลมากกว่านะการเข้าบอล2คนการประคองจังหวะการอ่านใจคู่แข่งนะครับการดักทางว่าเขาจะไปทางไหนอะไรอย่างนั้นนะครับผมคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้สำคัญกว่านะครับผมแต่ก็บางคนอาจจะเน้น shoulder charge อะไรพวกนี้ผมว่าถ้าเกิดคุณทำชำนาญทุกอย่างอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องดีนะครับผมแต่ว่าผมส่วนตัวผมนะผมเน้นที่ภาพรวมมากกว่านะครับผมสำหรับเวียร่าแบบให้คะแนนแบบไม่อวยนะผมคิดว่าให้ 9.5 นะครับผมถ้าเป็นร่าง PES 2021 ผมให้ 10 เต็ม 10 นะครับแต่ว่าร่างนี้ผมให้ 9.5 ก็เกือบเต็มแล้วนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ 3 ท่านเลยนะครับคุณยีที่ให้ยืม ID รีวิวนะครับน้องจิวที่เป็นคู่รีวิวและแอดมินฟลุกที่รวบรวมประวัติปาติกเวล่าให้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ 6 ชั่วโมงเลยเนี่ยกว่าจะเสร็จ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
細かくパスをつないで攻め込んでいきます。
I thought I would never be fine.
裏を狙う。素早くボールにアプローチ。
I strive just to say I'm alright.
意図的に狙って打 ったんでしょうかね。それにしても際どいところを通してきっちり決めてくる あた りは見事でしたね。
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.